สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Web Level5 Channel กับเกม Umamusume Pretty Derby กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมตัวของกาชาใหม่เนี่ยก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับจะมีตัวละครมาให้เราเปิดเนี่ยทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน รวมถึงการ์ด support นะครับอีก 2 ตัวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับผมอ่ะนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยเรามาดูอัปเดตเกมกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในเกมบ้าง รวมถึงตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันด้วยละกันนะครับส่วนตัวอาจจะยังไม่ได้เตรียมเพชรให้ครบ 30,000นะครับผมเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยจบรอบนี้ถ้าหากว่ามันยังได้ไม่พอใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มเติมละกัน ถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของเกม Umamusume Pretty Derby กันด้วยนะครับ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตทีละอัปเดตกันหน่อยละกันนะครับว่าในอัปเดตในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมในเรื่องของ Event ที่มาใหม่ในรอบนี้นะครับผมจะเป็นตัวของ Brand New Friend ตรงด้านขวาบนเลยนะครับโดยภายในรอบนี้นั้นก็ไม่ได้ต่างกับรอบก่อนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยหลักๆนั้นก็คือจะมาดูว่าของรอบนี้เนี่ยเขาแจกอะไรกันยังไงกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับในตัวของเนื้อเรื่อง story นะครับเราจะได้เพชรมาเพิ่มเติมอีก ซึ่ง story รอบนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 อันด้วยกันนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะได้เพชรทั้งหมด 30 เพชรนะครับ จะรวม story ตรงนี้เนี่ยได้เพชรเพิ่มเติมอยู่ที่ 140 เพชรนะครับตัวของอัปเดตแรกนะครับต่อมาอันที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บแต้มเพื่อที่จะได้รับของรางวัลต่างๆนะครับซึ่งภายในรอบนี้นั้นนะครับผมการเก็บแต้มเองเนี่ยก็มีของมากมายหลากหลายเลยตั้งแต่ของอัพการ์ดนะครับเพชรบางจุดแล้วก็ตัวของ Friendship Point นะครับผมตัวของทองนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ยังมีตัวของ Night Nature นะครับผมที่เป็นการ์ด SR แจกให้กับเราด้วยนะครับผมอ่ะตรงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็การ์ดนะครับผมมากิตาเนะนะครับอีกใบหนึ่งที่เป็น SR ตอน 300,000 point นะครับอ่ะส่วนข้างล่างเพิ่มเติมนะครับรอบนี้เนี่ยซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแต้ม 700,000 point นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับลดมาจากรอบก่อนเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวก็ต้องบอกตามตรงว่าการลดลงมาในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าในรอบก่อน1,400,000 point เนี่ยเอาจริงก็คือเก็บไม่ทันเลยนะครับส่วนตัวก็ปั่นได้แค่ 900,000 เองนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับได้ของได้อะไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับต่อมานะครับในตัวของ Prize Derby นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นสล็อตหมุนกาชานะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างในรอบนี้นะครับอันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมนะครับการ์ดมากิทาเนะนะครับผมอ่ะในตัวของการ์ดรอบ1การ์ดรอบ2ก็มากิทาเนะเช่นกันนะครับส่วนรอบ3เองก็มากิทาเนะเช่นกันนะครับได้จากแต้มอีก 300,000นะครับผมอ่ะตรงนี้เองเนี่ยหลักๆเราก็จะได้มากิตาเนะมาทั้งหมด4ใบแล้วนะครับผมทั้งหมดมี4รอบด้วยกันเนาะก็กิจกรรมตรงนี้เนี่ยได้จากการเก็บแต้มนั่นแหละนะครับรวมถึงการทำ quest event mission รายวันเพิ่มเติมด้วยเนาะเพื่อที่จะเอาตัวของเหรียญพวกนี้แหละไปหมุนนะครับผมแล้วก็มีฉายาใหม่ถ้าหากว่าทำครบทั้งหมด38 quest ในตัวของหน้า special ตรงนี้นะครับผมอ่ะนี่ นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะ โอเคนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีการ์ดมากิทาเนะอีกใบหรือเปล่านะครับผมหาไม่เจอนะครับอาจจะอยู่ในตัวของนี้หรือเปล่านะครับตัวของ Story Event หรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่เลื่อนดูในนี้แล้วเนี่ยเราเจอแค่ใบเดียวใช่ไหมตอน 300,000 เราขอเลื่อนลงไปดูอีกรอบหนึ่งละกันตรงนี้นะฮะ 300,000 อ่ะมีอีกไหมนะฮะไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็มาจากตัวของ Prize Derby นะครับทั้งหมดรวมกันก็จะได้เป็น4ใบนะครับจริงๆมันควรจะได้5ใบเนาะเพื่อที่จะได้ขัดทั้งหมด4ครั้งนะครับอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์กันไว้หน่อยละกันนะครับส่วน bonus point ในรอบนี้นะครับผมก็จะมีตัวของโทไคเทโอนะครับที่เป็น3ดาวขึ้นไปจะได้แต้มในการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของโทไคเทโอนะครับผมอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะได้แต้มเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้เนาะอ่ะตัวละครเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำแต้มในกิจกรรมรอบนี้เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวละครในรอบนี้นะส่วนตัวไคเทโอทำไมบางคนถึงงงว่ามันมี2ร่างใช่ไหมรวมถึงแมคควีนด้วยก็ต้องบอกว่ากาชารอบนี้เนี่ยมันมี2ตัวละครใหม่ที่เป็นร่างใหม่เข้ามานะครับสำหรับแมคควีนกับเทโอนะครับส่วน support card ในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของเทโอเหมือนกันแล้วก็แมคควีนนะครับผมอ่ะแล้วก็พวกการ์ด SR อื่นๆนะครับผมอีกมากมายเนาะที่จะมาเพิ่มโบนัสเพิ่มเติมให้กับเราในการเก็บแต้มในรอบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของกาชานะครับเดี๋ยวเราไปดูกาชากันนิดนึงละกันนะครับผมสำหรับ2ตัวละครใหม่ในรอบนี้นะครับอันนี้ก็โดนเปลี่ยนแปลงนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเปิดกาชารายวันมาอ่ะตู้ของบีวะนะครับก็ยังคงอยู่หน้าตู้ณตอนนี้นะครับก็ยังไม่หายไปนะครับยังมีเวลาให้เราเปิดอยู่จนถึงวันที่22นะครับเผื่อว่าใครเนี่ยอยากได้ตัวของบีวะนะครับแล้วก็มีตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับผมอย่างตัวของโทไคเทโอนะครับผมกับตัวของแม็กควีนใน2ร่างนี้นะซึ่ง2ร่างนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดตัวละครที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเทโอร่างนี้จะถนัดในการเล่น Pace Chaser แล้วก็เล่นในสนาม medium แล้วก็มีสนามรองนิดหน่อยนะครับมี skill ต่างๆนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเทโอปกติกับตัวของ skill เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าเพราะส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นด้วยนะครับผมส่วนเรื่อง stat พื้นฐานแล้วก็ค่าเติบโตนะครับกระจายเป็น3 stat เลยนะครับผมอาจจะปั้นยากนิดหน่อยนะพอมันกระจาย3 stat อย่างนี้นะครับเพราะว่าค่าการ์ดเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวของแม็กควีนนะครับผมเหมือน skill จะเปลี่ยนไปนะครับตัวของแม็กควีนเนาะ Legacy of the Storm นะครับเปลี่ยนไปนะฮะอันนี้ผมจำได้เพราะว่าผมเล่นอยู่ stat พื้นฐานก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็สไตล์การวิ่งก็ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าการเติบโตเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจาก stamina 20 เปอร์ก็จะกระจายมาที่ตัวของ power 10 เปอร์แล้วก็ค่าวิอีก10 เปอร์นะครับสองตัวละครตัวนี้เลยนะครับร่างก็ค่อนข้างสวยนะครับเทโอจะเป็นตัวของไฟตัวของแม็กควีนเนี่ยก็จะเป็นตัวของฟีนิกซ์น้ำแข็งนะครับผม นกน้ำแข็งกับนกไฟนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Support Card แล้วนะครับ Support Card รอบนี้นะครับผมอย่างที่บอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมเชียร์ให้เพื่อนๆเปิดนะครับก็คือตัวของคิตะซันแบล็กนะครับซึ่งมาคู่กันกับตัวของ Satono Diamond นะครับผม2ใบนี้เลยนะครับส่วนใครที่อยากดูรายละเอียดของการ์ดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ละกันนะครับที่ทำการลงไปเนาะถ้าจะเปิดหาจริงๆนะครับผมมีติด ID ไว้จะได้เล่นง่ายขึ้นส่วนถ้าใครเนี่ยไม่มีถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าในเรื่องของการแข่งขันในเกมณตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีการแข่งขันอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับบางคนก็เล่นกะว่าเล่นชิลเล่นปั้นไปเรื่อยๆเล่นตามตัวอวยนะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงอยากจะให้เปิดเพราะว่าเวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ยต่อให้เราไม่ได้การ์ดหน้าตู้นะครับผมแล้วเราเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ไม่มีการ์ดเล่นเลยอย่างน้อยได้การ์ด SR มานะครับเอาไปขัดใบอื่นๆให้มันเป็น4เป็น5เนี่ยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เปิดตัวของการ์ดแล้วก็มีการ์ดเพียงพอในการเล่นเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดการ์ดไว้ก่อนได้หรือไม่ได้นะครับผมก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้ามีเพชรเพียงพอเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิดสัก1การันตีเก็บการ์ดใบนี้ไว้1ใบนะครับ ส่วนตัวของ Satono Diamond เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมส่วนตัวเนี่ยมองว่าเล่นได้แต่เล่นยากนะครับผม เล่นได้ไม่เท่ากับตัวของ Super Click ซึ่ง Super Click เนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าเยอะมากในหลายๆอย่างเลยรวมถึงตัวของ skill ด้วยนะครับ skill หลายๆอย่างของ Satono Diamond เนี่ยมันจะเน้นเป็นสายสีแดงนะครับผมแล้วก็ skill ฟื้นฟู stamina หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็เฉพาะทางไปนิดนึงนะครับผมมันเล่นเฉพาะตำแหน่งมากจนเกินไปนะครับผมซึ่งทำให้ตัวของ Super Kick เนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมแต่ถ้าหากว่ามันออกมาเนี่ยก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมแต่ถ้าขัดน้อยเนี่ยไปใส่การ์ด SR จะดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงเราก็พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแต่เราก็ไปเปิดสัก100 โลแล้วกันนะครับมาดูว่าจะมีอะไรที่ออกมาให้เราเห็นกันบ้างนะครับผม อ่ะมาแล้วฮะรอบแรกเกลือนะครับผม เกลือนะฮะก็ได้เป็นการ์ดใบอื่นมาให้ขัด2ใบนะครับไปรอบที่2นะฮะ ไปเร็วหน่อยนะครับไม่อยากจะให้คลิปนานเกินไปแล้วเฮ้ยมาแล้วลุงโอ้โห1ลุงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอลุ้นก่อนละกันนะฮะ จะได้ตัวอะไรบ้าง เมจิโร่เดอร์บี้ โดเบอร์นะไม่ใช่เดอร์บี้ อ่ะมาดูกันนะฮะการ์ดลุงจะได้เป็นอะไร ฮึบโอ้ โห เพื่อนๆมาแล้วครับ1ใบโอ้โหดวงดีมากเลยนะเปิดไปแค่2โลได้มาแล้ว1ใบนะครับผมถือว่าเกมก็ยังไม่เกลือให้กับเรามากจนเกินไปนะครับเอาจริงตอนที่ผม reroll ID เนี่ยแม่งมันเกลือมากกว่านี้อีกนะเพื่อน <laughs> นะฮะโอเคก็ถือว่าดวงดีกันแล้วนะครับผมได้มาแล้ว1ใบนะครับผมสำหรับตัวของคิตาซันแบล็กนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยละกันนะครับผมยังเหลืออีกตั้ง8โลนะครับเดี๋ยวเปิดไปให้สุดเลยเนาะ ไปครับผม อ่ะรอบนี้หน้าสมุดเป็นสีทองนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีแตกมั้งเดี๋ยวผม skip ไปเลยละกันนะครับอ่ะ3โลละเอ้ยตัวของน้องใบนี้เนี่ยก็น่าใช้นะครับอีชินแฟตเนี่ยเป็นการ์ดที่ดีนะถ้าหากว่าขัดจนเต็มเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันนะครับไปนะครับผม โลที่4ฮะ40นะครับผมยังสมุดทองอยู่นะฮะยังไม่เห็นลุงนะฮะ สมุดทองไปเลยครับ50โลเน้นไวนะครับผม มาทันคาเฟ่ผมก็ฟาร์มจนตันแล้วนะอุ้ยได้มาอีกแล้วนะฮะอีชินแฟตน่าจะขัดเต็มนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าล่าสุดเนี่ยผมขัดไป1นะใบนี้ถ้าหากว่าได้อีกใบนึงเนี่ยก็คือขัดเต็มแล้วนะฮะถือว่าได้เล่นยาวเลยนะครับไปเลย ปึ๊บเริ่มเค็มนะฮะเอ้ยเด้งทองอ้าวโอ้โหเด้งแค่ทองโถจบละนึกว่าจะมาเด้งแบบว่า2ขั้นแบบจากสีทองเป็นสีลุ้งอะไรเงี้ยไม่มานะฮะโอ้โห2ใบแล้วมันยังไม่มานะฮะอุ้ยได้ครบแล้วเพื่อนๆนะฮะ อีชินแฟตนะครับได้ครบขัด4แล้วนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าดวงดีละอ่ะไปกันต่อนะครับผมยังขาดอีก40โลจะมีอีกสักลุ้งไหม มีอีกสักลุ้งหรือเปล่า น่าจะไม่มานะฮะ skip ไปเลยละกันนะฮะมาตานคาเฟ่มาเยอะเกิน น้องน้องมาแบบเกินแล้วเกินอีกอ่ะ โอ้โห ขาว9ทอง1กูไม่น่าไปชมมันเลยว่าเกมแบบดีนะฮะให้เรามาตั้งแต่แรกๆนะครับผมขออีกสักใบหนึ่งได้ไหมอ่ะอีกสักใบหนึ่งฮะเปิดมาหน่อยอย่างน้อยขอขัดหนึ่งก็ยังดีฮะสำหรับเทโอ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวก็เก็บเพชรเพิ่มอีก 15,000 นะครับผมแล้วค่อยเปิดอีก100 โลแล้วก็ค่อยดูว่าการันตี200 โลเนี่ยมันจะได้ถึงขัดเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ดวงซวยนะครับผมอย่างน้อยก็คงจะได้ขัด2เนาะถ้าขัด3ก็ดีแต่ถ้าซวยจริงๆก็คือเจอกันแลก200แต้มเนี่ยก็คงจะได้แค่ขัด1นั่นแหละนะครับเอ้าเดี๋ยวนะผมยังเหลืออีกรอบนึงนี่กดผิดนะครับไปรอบสุดท้ายครับผม ปึ๊บโอ้โหเกมบี <laughs> อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็เปิดกันครบละนะฮะทั้งหมด100 โลด้วยกันนะครับกับ 15,000 เพชรนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มเพชรมาไม่พอเพราะเอาจริงๆอย่างที่บอกว่าใน story นะครับในอูมา story เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอีกเยอะนะครับแล้วก็ตัวขึงถ้วย trophy เนี่ยก็ยังไม่ได้ไล่เก็บเลยเหมือนกันนะครับพวกนี้เองเนี่ยก็ต้องไล่เก็บอีกหน่อยนะครับซึ่งถ้าหากว่ารวมๆกันเนี่ยก็น่าจะถึงอยู่ละสำหรับ 15,000 เพชรแล้วก็ตัวของตู้เนี่ยยังมีเวลาอีกนานเลยนะครับผมให้เราเปิดนะครับก็น่าจะมีเวลาเพียงพอที่จะให้เราเนี่ยเก็บอยู่นะครับเพราะว่ามีเวลาถึง2สัปดาห์ด้วยกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะยังไงในอัปเดตรอบนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยขอให้ทุกคนได้กันนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ